ผมจะทดสอบสตาร์ทลองสตาร์ทดู ว้าวเพื่อนๆท่อเล็ก ผมว่าโอเคนะครับสำหรับผม
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. They surround me, they all about the clout, see where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me. So they doubt me, they don't know nothing about me. So their mouth free, I'ma change that soon, better watch out now, see?
Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah.
สวัสดีครับพบกับผมนิกไรเดอร์นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารีวิวนะครับนี่ครับคันนี้เลยนะ คือ เจ้านกแก้วนะครับตัวนี้เป็นตัวนกแก้วแต่พี่เขาได้ไปทำ fairing มาใหม่เป็นโฉมกระต่ายนะฮะ ตัวนี้ได้ทำอะไรไปบ้างมีของแต่งอะไรไปบ้างผมจะขอไล่ทีละชิ้นนะครับ อ่ะเรามาดูที่ด้านบนกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวแรกที่เราเห็นนะครับคือ ปั๊มนะครับเป็น Brembo อาร์ เอส ซี เบอร์สิบเก้านะครับตัวนี้ มาพร้อมกับปั๊มล่างนะครับเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ถือว่าเบรกเอาอยู่นะฮะ แล้วก็สายถัก น่าจะเป็นของเอิญนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเรียงแบบ inline นะครับ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆส่วนโช้คหน้านี่พี่แกบอกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นโช้คของยี่ห้ออะไรนะครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็นโช้คที่ใช้ในการแข่งขันนะครับนะพวก อ่าโมโตนะครับ เป็นโช้คที่เซ็ตจากสนามมาเพื่อนๆ โอเคนะครับ ส่วนมือคลัตช์นะครับเป็นของโดมิโนนะครับเพื่อนๆผมเคยเพิ่งเคยเห็นมือคลัตช์ของโดมิโนนะครับแต่นิ่มมากเลยนะครับเพื่อน ส่วนมากผมจะเจอแต่พวกอ่าอะไรนะพวกยางนะฮะ ตัวนี้เป็นชุด fairing fairing อ่า เป็น fairing สนามใช่ไหมครับพี่ เป็น fairing สนามทั้งคันใช่ไหมครับ อ๋อ เป็นงาน fairing สนามครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นสี สีอ่า Repsol Honda นะครับ ตัวนี้ นี่เลยครับพี่ผมชอบอีกตัวนึงนะครับ เป็นตัวนี้เตะตามากเลยครับเพื่อน ตัวนี้ครับโช้คหลังเป็น Öhlins นะครับ ตัวนี้สามารถปรับความ sensitive ได้นะครับ ปรับสปริง preload rebound ได้ต่างๆนะครับ ตัวนี้สำหรับเซตลงสนามเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์โยงนะครับ ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรนะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สวิงอาร์มเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับ ขนาดใหญ่ของพัง Honda เลย ล้อเป็นล้อสีส้มจากโรงงานนะฮะ เหมือนรถของมาร์คมาเกวสเลยนะครับ แล้วก็ที่เตะตาอีกอย่างหนึ่งของผมคือจะเป็น ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นงานคาร์บอนหรือเปล่านะครับตัวนี้ โอเคนะครับ มาดูชุดบนนะครับ หน้าปัดเลนไมล์ครับตัวนี้ ว่าจะเป็นบอกต่างๆนะครับ ตัวนี้มีโหมดการขับขี่ไหมครับพี่ตัวนี้ อ๋อ ตอนนี้พี่เขาไม่แน่ใจนะฮะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นตัวอ่าไฟบอกเกียร์นะครับ มี ค่อนข้างที่จะครบเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นหน้าจอแบบ manual นะครับเพื่อนๆตัวนี้ ให้ความโดดเด่นสวยงามตามสไตล์ cbr พันนะครับเพื่อนๆ ส่วนยางนะครับพี่เขาใส่เป็นยาง Super Corsa นะฮะ เป็น Super Corsa Debo Super Corsa นะครับ ตัวนี้สำหรับสายฟ้านะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ก็ชอบ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ จะเป็นท่ออ่าเทมิ หรือเปล่านะ น่าจะเป็นติดสติกเกอร์เทมินะครับ แต่พี่เขาเดินคอท่อค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยครับเนี่ย ถ้ารถใหญ่กว่านี้เราต้องเดินสักประมาณ สองจุดห้า ขึ้น ถึงจะเสียงลั่นน่าดูนะฮะ อกส่วนนี้ก็จะได้หายไปนะฮะ เออผมชอบมากเลยนะครับโช้คหลัง Öhlins นะเพื่อนๆมันดูวาง แล้วมันดูพรีเมียมดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น servo ที่พี่เขาออกไปนะ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ฮะ นี่จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ใส่นะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ เรามาดูกันนะฮะ โอ้ให้ความสุดเด่นสวยงามมากเลยครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แล้วก็พร้อมตุดมดเนี่ยเพื่อนๆดูนะ อือหือ สวยงามมากเลยฮะ ขออนุญาตเจ้าของรถครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ ขออนุญาตพี่เขานะ ผมจะทดสอบสตาร์ทลองสตาร์ทดู ว้าวเพื่อน ท่อเล็ก ผมว่าโอเคนะครับสำหรับผม เกรงใจเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เผื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ